เกมมันมาใหม่ สวัสดีนะครับผมเกมมันมาใหม่ขอต้อนรับนะจ๊ะเรายังอยู่กันกับช่วง Mission Impossible อยู่นะครับผมก็ยังไม่มีคอนเทนต์อื่นนะครับแต่ถ้าอยากจะติดตามคอนเทนต์อื่นอย่างเช่นรีวิวเกมใหม่จัดอันดับนะครับสามารถไปดูใน playlist ช่องเกมมันมาใหม่ได้เลยนะจ๊ะหรือใครสนใจในเรื่องของเขาไพ่บาคาร่านะจ๊ะพี่พลก็มีให้นะครับสามารถกดชมใน playlist เกมมันมาใหม่ได้เลยนะจ๊ะอ่ะวันนี้เรากลับมาสู่โหมดเกมแปลกประหลาดกันอีกแล้วนะครับกับเกมแปลก อี พี ห้า นะจ๊ะมาดูกันซิว่าเกมแปลกที่พี่พลจะนำมาเสนอวันนี้มันเป็นเกมอะไรแล้วมันแปลกตรงไหนทำกำไรได้ไหมไปติดตามชมกันนะครับแต่ก่อนจะไปชมคลิปนะครับฝากบอกหน่อยฝากขอร้องหน่อยเถอะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเกมมันมาใหม่แล้วก็พี่พลหน่อยนะจ๊ะจะได้เป็นกำลังใจให้ทำคอนเทนต์ออกมาบ่อยๆนะครับผมอ่ะนะอย่าช้ากันเลยนะจ๊ะไปชมคลิปกันดีกว่านะครับ โอเคนะครับเกมแปลกของเราวันนี้อยู่ในค่ายของ พี จี นั่นเองนะจ๊ะกับ Hi Five Number O อะไรสักอย่างนั่นแหละอ้อไป Get Start กันเลยดีกว่านะครับผมเกมนี้ไม่ยากนะจ๊ะอ่าหน้าทุนของเรา หนึ่งพัน และปรับ bet อยู่ตรงนี้นะครับให้เราทายจากไอ้เลขห้าตัวตรงนี้ว่ามันจะสูงหรือต่ำกว่านะครับแค่นั้นก็รับเงินไปเลยนะจ๊ะอ่ะโอเคก่อนจะเริ่มเล่นมันต้องกด bet นะครับอ้อ มาเริ่มกันเลยดีกว่าสามสิบสี่ตรงนี้เลขที่ออกมามันต้อง ต่ำกว่านะครับเลขสามตรงนี้ออกมามันต้องสูงกว่า สิบสอง เฮ้ยมันเลือกยากจังเลยอ่ะสิบสองมากกว่าดูกันสินะครับเราทายไว้ อ่ะเรียบร้อยสามตัวเลขที่เราทายเจี๊ยหมดเลยนะจ๊ะมา อ่าแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเงินที่เราได้จากรอบเมื่อกี้นะครับอ่ะรอบนี้เราใส่ไปก่อนเลยละกัน เออ สี่สิบเก้ามันต้องต่ำกว่าต่ำกว่า อ่าเลขหน้าต้องต่ำกว่านี้ต่ำกว่าอ่ะใส่ไปห้าตัวดูสิจะเป็นยังไงโอ้โหถูกหมดเลยปะโถ แจ่มจริงๆนะครับเงินของเราเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบสองบาทแล้วนะครับแม่ ถ้าพอใจแล้วก็สามารถกด collect ได้เลยนะจ๊ะ collect collect อะไรสักอย่างอ่ะมาดูกันต่อ เออเจ็ดกับหนึ่ง เจ็ดกับห้าพอ โอ้โหเรียบร้อยนะครับผม แม่ยังได้อยู่ อ่ะเงินของเราหนึ่งร้อยแปดสิบเก้ามาสี่สิบห้าต่ำกว่าสี่สิบเจ็ดต่ำกว่าสี่สิบต่ำกว่าเจ็ด เจ็ดตัวนี้ต้องสูงกว่าแน่นอน อ่าถ้าเราถูกจะได้สามร้อยยี่สิบสี่กด เรียบร้อยผิดไปตัวนึงนะครับอ่ะรอบใหม่เริ่มมา bet ไปเลยนะครับห้าสิบบาทเหมือนเดิมนะจ๊ะเกมนี้นะจ๊ะ Five number ไฮโลอะไรสักอย่างนี่แหละเออนะบอกไปแล้วไม่จำแล้วเออ ก็ลองไปหาเล่นกันดูนะจ๊ะของค่าย พี จี มาทายไปสองตัว เรียบร้อยนะครับแหมบวกมาแบบสบายอ่ะสี่สิบหกต้องต่ำกว่าอยู่แล้วหนึ่งสูงกว่าสี่สิบสี่ต่ำกว่าสี่สิบต่ำกว่า สี่ตัวพอนะรอบนี้ไป อ้อหอยสี่ตัว เจี๊ยมาเลยนะครับมาเงินสะสมแปดสิบเก้าบาท เจ็ดสูงกว่าสี่สี่ต่ำกว่าสามหกยากกว่า แหม่สองตัวพอ ไป อ่าเรียบร้อยนะจ๊ะสะสมไปที่หนึ่งร้อยสิบห้าบาทแล้วเอา นี่สูงกว่าหกสูงกว่า สามสิบไม่อยากจะชิ่งเลยเอาสามตัวพอแล้วกันนะ เรียบร้อยเงินสะสมขึ้นไปอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทแม่ แล้วก็เออรอบนี้นี่สูงกว่าต่ำกว่า กดไป จัดมาอีกแล้วนะครับผมสองตัว แม่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าและเงินสะสมของเรา อ่าสูง โอ้โหยากเว้ยอ่ะ กดไปก่อนเลยแล้วกันนะครับเรียบร้อยอ่ะนะเกมนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมของค่าย พี จี ใครสนใจแนวนี้ก็ลองไปเล่นกันดูนะจ๊ะเล่นไม่ยากง่ายด้วยซ้ำแหละเออมา รุ้นอีกรอบ อืมสามตัวพอ กดไปเลย โอ้โห มันเป็นดีจริงๆเว้ยแม่วันนี้ อ่ะสะสมไปที่สองร้อยแปดสิบเอ็ดบาทแปดสิบห้าสตางค์ สี่เจ็ดต่ำกว่าแน่นอนนะครับ กดไป โอ้โหเรียบร้อยอ่ะ ตอนนี้เงินสะสมของเราอยู่ที่สามร้อยหนึ่งบาทห้าสิบเจ็ดเออ เอาไงดีวะ อ่ะกดเลยละกันนะครับเก็บเงินก่อนนะจ๊ะอ่ะเกมนี้ก็จะประมาณนี้นะครับปรับเบ็ดได้นะจ๊ะ เอาเป็นว่าใครสนใจอยากทดสอบทดลองเล่นก็ไปหาเล่นกันได้นะครับของค่าย พี จี หรือไม่ก็แอดมาที่ แอทเกมันบีสาม ก็ได้นะจ๊ะง่ายๆเลยนะครับผมและเกมหน้าแปลกประหลาดของเราจะเป็นอะไรหรือจะเป็น mission ใหม่โปรดติดตามชมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเกมมันมาใหม่ แล้วเจอกันคลิปหน้าวันนี้สวัสดีจ้ะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้พี่พลและเกมมันมาใหม่ด้วยนะจ๊ะ หากสนใจอย่าลืมแอดไลน์มาคุยกันที่แอดเกมมัน วี สาม นะจ๊ะ